ไป ไป มาบ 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 ไว้ ไว้
ดีเก
ขวา เอแมนต่อยขวา ขวา ขวา
มาละสามสี่งาน ยก 1 ของมวยคู่เอกคู่สุดท้าย แสนศักดิ์ฝ่ายน้ำเงิน เก่งสีน้ำเงินฝ่ายแดงครับ เอา โอ้โห ชายแดนแข้งซ้าย โอ้ย ศอก โอ้ย ไม่ซ้ำ หยุดได้ก็หยุด เอาแล้ว พ่อลูกอ่อนหาเงินซื้อนมให้ลูก มา ชายแดน ส.บ้านวัง แข้งซ้าย ขวา เอาศอก เอา เอา แสนศักดิ์บอกมาเลยเพื่อน เอา เอายังไง ตีเข่า เข่า เข่า ชายแดน สวม สวม โอ้ย ศอกครับ โอ้โห ลูกนี้กะเอาตายเลย คู่เอกปิดท้ายครับ แข้งขวาชายแดน ขวาต่อยขวา เอา ยังไงแสนศักดา ต่อยขวา เอ้ย เข่า ระวังกระจับตีสิโว้ เดินแล้ว โอ้ย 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 ไป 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 เอา ยังไง เอา เอ้ย เอ้ย โอ้ แตกแล้ว หยุด เดี๋ยว เดี๋ยว เอาแล้ว ยังไกลหัวใจครับ เปลือกตา เฮ้ย แข้งขาอ่อน โอ้ พอก่อน พอก่อน แตกเยอะไหม เอา มันยังสู้อยู่ เอา เอาเข้าไป โอ้ย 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 ป้า พอ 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 พอละ พอละ แตก พอละ เออ เซฟนักมวยไว้ พอละ พอละ เออ ลงมาดูลูกเขา เอามาลูก พอละ พอละ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร